ก็จะขึ้นแดง
ค่ะ
นี่ก็คือถ่ายแล้ว อ่ะแล้วก็ถ่ายต่อเลยพี่ถือเลยไม่ต้องทำอะไรอ่ะต่อเลยอ่ะ มาไหว้เสด็จเตี่ยดิ โอ้ดีจังเลยที่ ผมเป็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้มาไหว้เสด็จเตี่ยวันนี้ขอพรท่านได้ได้กลับไปนครศรีธรรมราชโอ้ พี่ ได้กลับไปทำงาน ดูสิพี่เห็นไหม นะกะยีราเจ กะริยาเจกะยิราเถนังถูกไหมตอนนี้ผมอยู่ชุมพรนะผมก็ได้ เอ่อ นั่นศาลเสด็จเตี่ยนะฮะ ก็ คงโดนจิตให้มาตรงนี้เดี๋ยวได้ไหว้ขอพร กะยิราเจกะริยาเจนังโอมชุมพรจิตติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมชุมพรจุติอิทธิกรณังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพะทะ จักกะ ภะกะสมะอะอุ โอมชุมพรจิตติอิทธิกรณังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสมะอะ โอมชุมพรจิตติกรณังสุขโขพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสมะอะอุ ขอพระเจ้าได้กลับบ้านและได้ไปทำงานสิ่งที่พระเจ้าอยากทำตอนที่พระเจ้าอยู่ที่ชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระเจ้าก็ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดและก็ได้บำรุงนุบำรุงพุทธศาสนา ขอท่านประทานพรด้วย โอเคเลยอ่ะภาพนิ่งภาพนิ่ง รัดรัดไปถ่ายภาพนิ่งตรงนั้นนะอ่ะ ได้เห็นพระองค์ท่านด้วยนะ
ค่ะ
รัดรัดไปไกลอีกถอยน้องน้องถอยไปไกลอีกอ่ะ โอเค วิดีโอพี่เท่งถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะให้เดินไม่เสร็จ โอ้ผมว่าท่านต้องดลจิตให้มาตรงนี้นะพี่นะ โอเคไหมอ่ะ อ่ะโอเค อ่ะพี่เท่งกดกดหยุดได้เลยกดกดอีกทีหยุดได้เลยให้แดงหาย